ตอนนี้กี่เดือนแล้วนะครับ
ตอนนี้5 เดือนแล้วค่ะ
5 เดือนนะ
ค่ะ
ประจำเดือนครั้งสุดท้ายมาวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่เดือนมีนาค่ะจำวันไม่ได้
มีนา
ค่ะ
แล้วก็ ได้ลูกดิ้นหรือยังครับ
ดิ้นละค่ะ
ดิ้นแล้วนะ
ค่ะ
เคยใช้อัลตราซาวด์ตรวจแล้วหรือยัง
เคยแล้วค่ะสองครั้งค่ะ
เคยแล้วนะ สองครั้งครั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะ
<laughs> อีกรอบหนึ่ง
งั้นรอผู้ชายสักคน
แต่อยากได้ลูกสาวค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ๋อดีเลย อันนี้มือนะเห็นไหมนี่มือ นี่ข้อมือนะ นี่หัวเข่า ป่ะเนี่ยอันนี้สายสะดือ นะฮะหน้าเด็กนะนี่แขน แขนจมูกนี่คางนะ นี่ตาด้านขวา